สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม อีซูซุ ดีแมค นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ อ่า ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สิบหก นะคะลูกค้า ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่หลอดไฟสีเดิมจากโรงงานกระจังหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้า รถเราไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้นะคะ นี่มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ลูกค้าทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สภาพรถเราสวยงามนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ นี่หลอดไฟสวยๆเลย โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ลูกค้า รถของเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะคะ เต็นท์เรารับประกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดากุญแจรถ นี่สภาพใหม่ๆเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ภายในใหม่มากนะคะ ตัวนี้แคปอ่าเห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ